สวัสดีครับผมนี่ หอนรัดกันแล้วครับพี่น้องครับพ้อกันอีกแล้วครับฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับมื้อนี้ครับนี่ <laughs> หมาตัวนั้นแหละครับปังปัง มื้อนี้ก็อยู่กกบักม่วงครับพี่น้องครับเพิ่นว่าจะจะหนาวมาอีกครับกับมีฝน นี่ขี้ฟ้าก็เต็มมื้อนี้ก็อยากมืดแน่ครับพี่น้องครับอยู่เฮ็ดอยู่หลังบ้านมื้อนี้ก็บ่ฮ้อนเมื่อวานนี้โอ้ฮ้อนหลายครับ มาได้เป็นเมนู ก้อยลอยเลือดหรือว่าซกเล็กครับพี่น้องครับนี่ จานพอดีกินครับ มา ผักเขาก็เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องครับผักกินกับลาบนี่ มี ผักสลัด สลัดกรอบครับกับหอมรวมผักสะระแหน่บ่ครับนี่ มาหอมต้นหอมแซ่บๆนำกันเลยครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่กินดิบก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ มา <laughs> แล้วแต่คนมักครับพี่น้องครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ ขอโทษขออภัยหลายๆครับ อืม เขาจนได้นี่ห่อไว้ครับล้มโอ้ <laughs> มาเลยครับพี่น้องครับ อากาศกำลังดีครับ อืม ต้องร้อยแบบนี้ครับ เสียดายครับมื้อนี้บ่มีผักกาดหินครับ อากาศกำลังดีครับเย็นสบาย เริ่มย้ำไกลขันแล้วครับ <laughs> เสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยครับ อืม อืม ครับพี่น้องครับต้องค้ำแบบนี้เนาะครับ <laughs> เอาเลือดใส่จักหน่อยครับ มื้อนี้ใส่สามกีบครับเครื่องใน ขมอำลำกำลังพอดีครับ นัวดีขนาดครับพี่น้องครับใส่เลือด <coughs> ถ้าบ่ใส่มันเป็นทะแม่งทะแม่งครับ อืม อืมผักอันนี้หอมดีครับ ใบสะระแหน่ครับ กินหลายบ่ได้ครับอยู่ยากครับห้อง <coughs> อืม เฮางัวครับ งัวอยู่หลังบ้าน <laughs> อ่า หมาน้อยเฮางัวครับงัวเข้ามานี่ครับ <laughs> อืม สุดยอดขนาดครับมื้อนี้ครับ ก็ผมจะกินพริกหน่อยเนี่ย หนึ่งมันก็เผ็ดแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าสองนี่ผมใส่พริกผง ใส่พริกผงหรือพริกป่นครับเข้าไปหลายละ เพราะว่าคันเฮาเครื่องบ่ถึงหรือว่ามันบ่เผ็ดนี่มันจะคาวครับพี่น้องครับต้องเฮาต้องใส่ เผ็ดๆเนี่ยครับ ถ้าว่าเฮาเผ็ดบ่พอเฮาค่อยมากลับเอาครับ โอ้ เริ่มจากเผ็ดแล้วดิบัดนี้ครับ <laughs> เอาสดข้างซ้ายครับ อืม อืม อืมเข้าติดมือครับ โอ้เจริญอาหารครับพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้เผ็ดดีขนาดครับสุดยอดครับ อ่ะ ขอโทษหลายๆเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดบ่กินดิบบ่กินเนื้อดิบก็ ผู้ใดมักเบิ่งเนื้อดิบลางคนบ่กินดิบก็มักเบิ่งก็ ขอเป็นกำลังใจกันนะเด้อครับพี่น้องครับ ฝากช่องนะครับช่องเล็กๆฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับพี่น้องครับ ก็ฝากไปติดตามนะครับแฟนเพจ ช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับ เขียนเป็นภาษาไทยล่ะครับ มื้อนี้ก็อยู่บรรยากาศหลังบ้านครับพี่น้องครับก็ลมมือเก่า เมื่อวานนี้ฮ้อนครับ มื้อนี้ก็ลมพอได้เย็นดีครับ เอาคลิปหน้าจะเฮ็ดหยังก็ฝากติดตามติดตามครับ มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับไปเจอกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ